รีบมาจับมาจองกันเลยนะครับ เลขไมล์แค่ 11,000 กิโลเมตรเท่านั้นกับ TOYOTA Yaris นี่ครับ 1.2 ตัวสปอร์ตนี่ครับปี 2020 สีเทาดำไมล์หมื่นเดียวนะครับผมหาได้จากที่ไหนนะครับแล้วราคาดีด้วยราคาเพียงแค่ 399,000 บาทนะครับผมใครที่หาอยู่เนี่ย Yaris นะครับผมตัวนะครับผม 5 ประตูไม่ควรพลาดนะครับ ดูคลิปนี้ต่อให้จบเลย ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับฟิล์มเพชรยนต์รถมือ2เกรด A คุณภาพดีนึกถึงรถมือ2ดีๆก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมวันนี้ผมมีเรียกได้ว่า rare item เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ TOYOTA Yaris 1.2 Sport นะครับคันนี้สีเทาดำปี 2020 นะครับผมคุ้มค่าแค่ไหนนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ไมล์แค่11,000 กิโลเมตรนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากนะครับผมไมล์โคตรน้อยนะใครที่หาอยู่นะยาริสนะครับ รถแฮชแบ็ก5ประตูประหยัดน้ำมันนะครับผมที่ไว้เดินทางนะครับขับขี่ภายในเมืองหรือว่าเดินทางออกต่างจังหวัดได้นะครับผมเป็นรถที่ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่านะครับแล้วราคาเนี่ยโคตรจะถูกเลยนะครับราคาเพียงแค่1ขออภัยนะครับราคาเพียงแค่ 399,000 บาทนะครับผมปกติตัวสปอร์ตปี 2020 นะราคาอัพไป 400,000 แน่นอนนะครับแต่คันนี้ นะครับได้เป็น ตัวสปอร์ตแล้วก็ราคาเนี่ย เทียบได้ว่าเทียบเท่ากับตัว G Plus เลยนะครับแล้วได้รถปีใหม่ด้วยไมล์แค่ 11,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับใครอยากได้นะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับผมใครสนใจนะ add ไลน์มาได้เลยนะครับหรือว่าโทรมา หาผมเลยก็ได้ฟิล์มเพชรยนต์นะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่ารถสภาพดีแค่ไหนสภาพแรกเข้านะครับคันนี้นะบอกได้เลยว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดขัดสีสปาแต่อย่างใดแต่ว่าสภาพโคตรใหม่นะครับผมเหมือนรถมือหนึ่งเลยนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากรถบ้านมือเดียวนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างกับตัวสปอร์ตตัวนี้นะครับผมฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะครับผม 6,000 7,000 7,000 ต้นๆอะ 7,000 ตีไป 7,000 นะครับผม84 งวดนะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้รับดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 ไปอีกนะครับผมใครเครดิตดีนะหรือเครดิตปกตินะครับมาเอาไปได้เลยนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับไฟเป็นแบบ LED แล้วเรียบร้อยนะครับผมมีไฟ Daytime Running Light เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับผมปกติไฟจะไม่ได้วิ่งแบบนี้นะแต่ว่ากล้องถ่ายเนี่ยมันอาจจะจับภาพเป็นเหมือนไฟวิ่งเนาะนะครับแล้วโคมไฟเนี่ยไม่แตกไม่มีร้าวนะครับละอองน้ำไม่มีเข้าเลยนะครับพี่ๆดูได้นะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ Toyota Yaris เนี่ยคิ้วสันฝาโปรงนะครับพี่ๆดูนะคมตามมือผมเลยนะคมสวยมากนะครับ ใสๆแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหแว้นกันกระจายเลยนะครับผมเสียงลั่นมากนะครับนี่นะอ่ะมาต่อเรานะครับช่วงหน้านะแบบว่าสวยมากนะครับเป็นสีเทาดำกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำ Piano Black นะครับผมกันชนด้านหน้าเนี่ยไร้ริ้วรอยเลยนะครับมีโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมอยู่ตรงกลางแบบนี้เลขทะเบียน1ขอไข่ถอถุงนะครับผม2544กรุงเทพมหานครได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ คิ้วสันเหลี่ยมพี่ๆเห็นไหมตัวซุ้มล้อตัวอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับผมคมสวยเลยอันนี้รถสภาพแรกเข้านะพี่ๆผมบอกไว้ก่อนไฟเนี่ยดูได้ทั้งสองด้านนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวร่องรอยน้ำเข้าไม่มีนะครับสวยมากคิ้วสันเหลี่ยมตัวซุ้มล้อกับแก้มกันชนนะครับรอยต่อ เสียงใสแบบนี้เลยพี่นะครับเสียงใสมากนะครับซุ้มล้ออะไรต่างๆทุกอย่างรอยต่อไม่มีการชนมาทำสีมาเก็บสีมาแน่นอนแล้วไมล์แค่10,000 เดียวพี่อย่าช้านะผมบอกได้เลยว่ามีคันเดียวที่ไมล์น้อยแบบนี้นะครับผม เข้ามาไม่บ่อยด้วยนะครับไมล์แค่10,000 เดียวเองนะครับเหมือนพี่ๆได้รถป้ายแดงเลยนะครับคันนี้คุ้มมากนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มที่สุดแล้วนะ นี่นะครับผมรอยต่อรถ แนบสนิทแบบนี้เลยเสียงใสๆแบบนี้นะครับซุ้มล้อโป่งล้อเนี่ยเดิมแท้แล้วก็ล้อเนี่ยเป็นแม็กอลลอย two-tone ปัดเงานะครับสีดำปัดเงาหน้าเงิน นะบอกได้เลยว่าขอบ15แม็กเป็นยางปี 2020 นะครับผม คันนี้เป็นยางดันลอปเนาะนะครับขนาด 185/60 R15 นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูดอกยางร่องยางเหลือลึกๆแบบนี้ ซุ้มล้อโป่งล้อเนี่ยสวยงามแล้วก็โช้คอัพนี่ครับผมนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวต้องทำความสะอาดอีกทีนะเดี๋ยวไม่ได้ขายสภาพนี้นะครับผมต้องทำความสะอาดเหมือนมือหนึ่งแน่นอนผมบอกได้เลยว่าสวยแน่นอน โช้คอัพต่างๆทุกอย่าง mark สีเดิมตรงต่างๆนะครับอยู่เดิมแท้ครบสวยเลยนะครับคิ้วสันเหลี่ยมตัวข้างรถเนี่ยพี่ๆสังเกตนะ คมเลยไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะครับ กระจกเดิมแท้ โตโยต้าทั้งคันนะครับภาษีพรบเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะ นี่กระจกเดิมแท้มีโลโก้ปั๊มตาโตโยต้าแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับด้านข้างนะหูช้างนะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวสีดำนะครับตัดกับสีเทาโคตรสวยนะพี่ๆดู แม็กก็สวยแล้วนะครับผมตัวสปอร์ตนะแม็กสวยมากนะ แล้วก็กระจกนะติดฟิล์มให้รอบคันกันสาดเดิมจากยาริสนะครับ มีสัญลักษณ์ Toyota Auto Alarm นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้ามือเปิดเนี่ยสีเดียวกับตัวรถนะครับ ภายในเนี่ยจะได้เป็นสีดำหมดเลยนะสำหรับยาริสใครชอบภายในดำนะครับแล้วก็เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ ตัวสปอร์ตเนาะ ที่วางแขนวางศอกเนี่ยหุ้มหนังมาเดินด้ายสีน้ำเงินมาแบบนี้สวยมากนะฝาประตูเดิมแท้น็อตเสาเอไม่เคยขยับขันไขแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอยู่ครบชัดเจน บันไดเหยียบขึ้นเนี่ยคมสวยแน่นอน นะครับไม่มีร่องรอยการชนการเฉี่ยว เกิดอุบัติเหตุแน่นอน พี่ๆซื้อไปสบายใจได้นะครับ มีบริการมี warranty หลังการขายเพียบ นะ เนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งสำคัญที่ต้องดูนะครับน็อตยึดฝาประตูเขาเรียกว่าน็อตเสา B นะครับ น็อตเสา B เนี่ยไม่เคยขยับขันไขแบบนี้ สีเดียวกับตัว body รถนะครับน็อตไม่เคยขยับขันไข แผ่นเพจต่อมาแผ่นเพจนะครับจะอยู่ ฝั่งคนนั่งข้างคนขับเนาะแผ่นเพจเนี่ยต้องบอกเลขโมเดลเลขเครื่องเลขเฟรมนะครับ ตรงกันกับในเล่มเท่านั้นนะครับเนี่ยต้องตรงกันเช็คแล้วต้องตรงกันคันนี้ตรวจสอบได้เลยนะ เบ้ากลอนประตูทุกอย่างแน่นหนาสนิทหมดนะครับ รอยน็อตต่างๆ ทุกอย่างไม่เคยขันไม่เคยขยับเลย อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะพี่ๆคิดดูรถใหม่มากนะครับ รถใหม่มากตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยพี่ๆดูนะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยกลมสวยเลยนะครับ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนี่ก็คือหนึ่งจุดที่ต้องดูนะ ควรจะดูเลยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับไล่เหมือนกันทั้งคันผมบอกได้เลยนะครับ แต่ไม่อยากแกะเยอะ นะครับ นี่ภายในดำนะครับ ด้านบนดำหมดเลยนะครับ ผมสวยงามมากนะครับ เข้าร่วมสมัยแล้วกับรถ ปีใหม่ๆเนาะนะครับคันนี้สวยงามน่าใช้นะครับ ใครที่ อยากหารถคันแรกไว้ใช้นะครับ ซื้อให้ลูกให้หลานขับนะครับ คันนี้ความปลอดภัยให้ครบแล้วนะครับแอร์แบ็กมีให้หมดนะครับ ขับขี่ในเมืองเนี่ยดีเลยนะครับ ผม เนี่ยด้านหลังเนี่ยสวยงามมากสันเหลี่ยมตัวรถเนี่ยคมสวยนะครับ ผมพี่ดู ลูบไปเนี่ยไม่เคยทำสีมานะสีแบบเรียบเนียนไม่มีแบบเป็นเปลือกส้มเลยนะครับ ผมแล้วก็ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ เดิมสวยแบบนี้ทั้งคันนะครับ เดิมสวยแบบนี้ทั้งคันเลยนะ สวยๆใสๆนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอน ผมรับประกันให้ได้เลยนะครับ ถ้าเช็คเจอนะครับ ด้านนอกนะ ซื้อไปแล้วตรวจ <coughs> ขออภัยด้วย ซื้อไปแล้วตรวจเช็คเจอนะครับ ผมคืนเงินให้เต็มจำนวนด้านหลังเนี่ยภายในสีดำ มีเป่าจิงโจ้คู่หลังให้2คู่นะครับ เบาะหนังอย่างดีนะครับ ด้านหลังนะเดินด้ายสีน้ำเงินแบบนี้รับรองคาร์ซีท ISOFIX มีให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้หมอนใหญ่ๆตึงๆเนี่ย สวยงามมากเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยด้านหลังจะเป็นระบบดรัมเบรกนะดิสเบรกคู่หน้าเนาะแล้วก็ดรัมเบรกด้านหลังดิสเบรกเนี่ยจะมี ABS EBD กระจายแรงเบรก BA เสริมแรงเบรก BA มีให้หมดนะครับผม บอกได้เลยว่าโอ้โหออปชั่นให้มาจัดหนักจัดเต็มน่าดูนะครับ แล้วก็ซุ้มล้อป่งล้อรอยต่อ เสียงใสๆแบบนี้เลยพี่ๆดูนะคมแบบนี้เลยไม่เคยโดนชนท้ายมาเลย อันนี้คือสภาพรถรับแรกเข้านะพี่ๆนะไม่ใช่สภาพแบบทำความสะอาดแล้วนะรถใหม่มากนะครับ คิ้วสันเหลี่ยมตัวรถเนี่ยคมสวยเลยไฟท้ายเนี่ย เป็นเส้นลาย guiding นะแบบ LED โคตรสวยนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยพี่ๆดู กระจกเดิมไล่ฝ้าเดิมนะครับจาก Toyota แบบนี้นะครับ ไล่ฝ้าเดิมปัดน้ำฝนด้านหลังมีให้นะครับไฟเบรกดวงที่3มีให้หมดนะครับด้านหลังเนี่ยสวยงามนะครับมีโลโก้ยาริสนะครับผมกล้องถอยมีให้ครบหมดแล้วไฟด่างทับทิมมีให้เสาอากาศทุกอย่างอยู่ครบปกติ ไฟเนี่ยพี่ๆดู LED ด้านหลังนะสว่างมากนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะครับ ด้านหลังไม่เคยชนมาเลยนะครับ คิ้วสันเหลี่ยมตัวรถตัว body รถเนี่ยคมสวยพี่ดูนะซีลอะไรต่างๆนี่ครับไม่เคยแกะไม่เคยขาดเลยนะครับตัวรอยต่อรถต้องแนบสนิทแบบนี้นะครับผม ด้านข้างตัวรถเนี่ยสวยงามเลยไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับ ล้อทุกอย่างซุ้มล้อนะครับผมดูได้เลยท่อเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะครับรถที่ดีรถเกรด A นะครับต้องเป็นรถเดิมรถบ้านนะครับผมไม่ใช่รถแต่งรถทำมานะครับผมบอกได้เลยว่าอันนั้นก็จะอีกเกรดหนึ่งอันนี้เป็นรถเกรด A คุณภาพดีมือ2นะครับอยากให้พี่ๆได้ใช้กันนะครับราคาแบ่งปันเลย399นะครับผม 399,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 ต้นๆนะครับรีบเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากคันนี้นะครับใครได้ไปโชคดีมากนะครับผมบอกได้เลยว่ามีคันเดียวด้วยในเพชรยนต์ที่ไมล์ 11,000นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปดูภายในเอามาภายในนะครับผม ประตูฝั่งคนขับนี่ครับก็จะตกแต่งด้วยที่วางแขนวางศอกเนาะหุ้มหนังมาเดินด้ายสีน้ำเงินแบบนี้พร้อมกับขอบนี่ครับ ขอบเปิดกระจกนะครับเป็นสี piano black แบบนี้ที่เปิดกระจกเป็นสีดำด้านนะ กระจกเปิดปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับแล้วก็ออโต้ฝั่งคนขับได้ฝั่งเดียวนะครับ ล็อกรถล็อกกระจกล็อกหูช้างปรับกระจกซ้ายขวานะครับผมสวยงามมากนะครับบันไดเหยียบขึ้นน็อตเสา A ทุกอย่างปกติสวยคมเลยฝั่งคนขับนะ เนี่ยยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยพี่ๆดูฝุ่นละอองน้อยมากนะครับผมรถเรียกได้ว่าดูแลดีมากเจ้าของเดิมนะครับผม น็อตเสา B นะครับไม่เคยขยับเลยฝั่งประตูคนขับนะครับสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบมีให้เห็นนะครับแบบนี้เลยนะครับน็อตไม่เคยขยับขันไขสีเดียวกับตัว body รถ นะครับ คิ้วสันเหลี่ยม คมๆตะเข็บเม็ดอาร์คพี่ๆดูตามนิ้วผมเลยนะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยสวยแบบนี้เลยนะครับแสดงว่าอะไรแสดงว่ารถไม่เคยชนมา เช็คประวัติได้เลยนะครับประวัติศูนย์มีนะครับเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับรถตรวจสอบประวัติได้แอร์แบ็กด้านหน้าเนี่ยให้มาแล้วคุ้มๆ7ใบนะครับผมนี่เบาะหนังตึงๆเบาะแบบ เขาเรียกอะไรอะ bucket seat นะครับผม แบบกึ่งสปอร์ตนะแบบนี้นั่งสบายมากนะครับเป็นเบาะหนังดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบของกันลื่นกันไถลมีให้นะครับนี่กันล้อลื่นแล้วไถลนะครับ A off มีให้นะกุญแจแบบไขเสียบ นี่แบบนี้เลย ปี 2020 นะคันนี้ นะครับผม ขออนุญาตมาอยู่ในตัวรถ นี่สตาร์ทรถแล้วนะครับผมเครื่องยนต์เงียบมากนะครับ พี่ๆดูอะไรที่มันเซอร์ไพรส์นี่ครับผมเลขไมล์เพียงแค่ 11,668 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคันนี้เหมือนได้รถมือหนึ่งเลยวิ่งน้อยมากนะครับใช้น้อยมาก แล้วผมแถมนะครับใครมาจองกับผมวันนี้นะผมแถมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะครับไม่ต้องไปเติมเพิ่มแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวผมแถมให้ไปเต็มถังเลยนะครับ พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ พวงมาลัยเนี่ยปรับซ้ายขวาได้ปรับขึ้นลงได้นะครับผมแบบนี้นะครับ นี่จะเอาขนาดไหนก็ปรับเอาเลยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังมาด้วยนะครับเดินด้ายสีน้ำเงินจากโรงงานแบบนี้สวยมากพวงมาลัย multifunction นะครับผม3ก้านแบบนี้ มีแอร์แบ็กให้ใต้พวงมาลัยนะครับ มาต่อกันขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้สายเข้านิดนึงนะครับแล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมไมค์มาตรวัดเรืองแสงมาตรวัดความเร็วบอกอุณหภูมิบอก เวลานะครับอยู่หน้าจอ MID สว่างสดใสชัดเจนแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับคอนโซลตรงกลางเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับอันนี้เจ้าของเดิมติดไว้นะเดี๋ยวถอดออกให้นะเป็นที่ติดโทรศัพท์เนาะนะครับ แล้วก็เรื่องของหน้าจอทัชสกรีนเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ USB AirPods นะครับผมรับรอง Smart Device Link นะครับผมหรือว่า Apple CarPlay Android Auto นะครับอันนี้เลือกเชื่อมต่อได้หมดเลย นะครับ บอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากจอเดิมจาก Toyota ด้วยนี่นะครับช่องแอร์2ช่องนะครับตามสไตล์เลยของ Yaris นะ แอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับแอร์เย็นมากเลยนะครับไล่ฟงไล่ฝ้ามีให้หมดครบแล้วนะครับ คอนโซลตรงกลางนะ <coughs> บันไดแบบ เกียร์ CVT นะ7 speed แบบขั้นบันไดแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูกล้องถอยนะครับกล้องถอยมีเส้นบอกระยะชัดเจนแบบนี้นะครับผม นี่ นะครับ เบรกมือเป็นแบบ manual นะมีช่องชาร์จไฟ outlet ชาร์จให้อันนี้ก็ น่าจะติดกล้องมานะคันนี้นะครับผมน่าจะมีติดกล้องมาเพิ่มเนาะ นะครับแล้วก็ที่วางแขนวางศอกนะครับมีให้นะภายในเป็นสีดำแบบนี้เลยด้านบนก็เป็นสีดำไฟส่องสว่างติดครบทุกดวงนะครับผมแอร์แบ็กมีให้7ใบคุ้มๆแล้วนะครับความปลอดภัยแน่นๆนะครับ บอกได้เลยว่าสวยคุ้มค่านะครับเอกสารทุกอย่างคู่มืออยู่ครบนะครับ ใครที่มองหารถคันแรกไว้ใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม ราคาย่อมเยาวด้วย 399,000 บาทนะครับผมแล้วภายในเนี่ยโคตรสวยนะครับมีกระจกพร้อมแล้วนะครับผมนะครับนี่ว่าไงครับพี่ อ๋อโอเคครับมาชมความสวยของรถใช่ไหมครับ
สวยอยู่แล้วคันนี้
บ อกลูกค้าหน่อยที่จะออกรถคันนี้ว่าเป็นไง
ว่า คันนี้ราคาดีมากคุ้มมากดี
ดีไหม แล้วไมล์ดีไหม
ไมล์ก็ดี
นี่นะครับ
คันเดียวในบริษัทแล้วราคานี้
เนี่ยคือเรียกได้ว่าเซลล์มือหนึ่งยังรับประกันให้ขนาดนี้แล้วเซลล์มือสองอย่างผมนะครับผมจะรับประกันให้ขนาดไหนนะครับถ้าใครสะดวกสนใจออกรถนะครับผมติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมพาขออนุญาตพาไปชมด้านหน้าห้องเครื่องสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ เดี๋ยวให้บี้นะครับไปพาไปชมกันเลยดีกว่า หน้าห้องเครื่องนะอันนี้สตาร์ทรถไว้แล้วนะแต่เงียบมากเลยนะครับ เครื่องเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเงียบทุกอย่างเงียบหมดนะครับผมแต่ผมมีอย่างเดียวที่ไม่เงียบคือตัวผมเองนะครับเพราะพูดตลอดนะครับขออนุญาตด้วย อ่ะมานะครับเนี่ยด้านหน้าตัวรถของเขานะครับ เครื่องยนต์นะครับผมเป็นแบบเบนซินนะครับ4สูบนะครับ 1,200 ซีซีนะครับผมคันนี้นะ 1,198 ซีซีขออภัยด้วยนะครับผม เครื่องยนต์เนี่ยเงียบเลยนะครับ เครื่องยนต์เป็น VVTiE นะครับผมประหยัดน้ำมันมากนะครับ แล้วหัวฉีดเทคโนโลยีอัตโนมัติมาฉีดละอองฝอยเนี่ยได้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมคันนี้ประหยัดน้ำมันสุดห้องเครื่องเงียบๆแห้งๆแบบนี้นะครับผม ฝาเครื่องฝาประเก็นเนี่ยไม่มีรอยคราบน้ำมันหยดเยิ้มเลยพี่ๆดูนะครับ ของเหลวเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาคูลแลนต์นะครับผมหรือว่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายผมเปลี่ยนให้หมดแบตผมเปลี่ยนให้นะครับ พอกรองอากาศนะครับกล่องรีเลย์กล่องฟิวส์ผมจัดการให้หมดดูแลให้ครบนะครับสายไฟนะครับอันไหนไม่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจัดการให้ นะครับอันเนี้ยเบ้าโช้คซุ้มโช้คเนี่ยเดิมตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับผมฝาโปรงเดิมแท้ไม่มีรอยขยับผันไขแกะเกาเลยนะพี่ๆดูฝาโปรงนะคมสวยมากแล้วก็มีเรื่องของรูระบายอากาศนะครบกลมสวย นะครับแผ่นกระจันกันความร้อนฉนวนหุ้มความกันความร้อนเนี่ยตึงๆสติ๊กเกอร์เดิมแท้อยู่ครบนะครับ แบบนี้เลยนะครับด้านหน้านะก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มีปั๊มนะครับโตโยต้ามาฝาโปรงต้องมีนะครับผมเบ้าโช้คปีกนกโช้คอัพต่างๆนะครับผมสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่เลยพี่คิดดูนะคมสวยมากไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะนะครับคานด้านหน้าปีกนกนะครับคานหม้อน้ำเนี่ยตรงสวยหมดแล้วนะครับ อันนี้พี่ๆวางใจได้เลยว่าพี่ๆจะได้รถมือหนึ่งเหมือนมือหนึ่งแน่นอนนะครับผม บอกได้เลยว่าไม่มีประวัติ พลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้ถ้ามีเนี่ยผมรับซื้อคืนแน่นอนเต็มจำนวนด้วยนะครับผมวางใจได้เลยพี่ที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกับเจ้า Yaris คันนี้ 1.2 Sport นะครับปี 2020 นะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่าง 0648436587 นะครับผมหรือว่าอยากดูรถคันไหนรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนเนี่ย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ